เราจะมาลองผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งตัวของแค่นะคะที่จะเป็นตัวเคลือบเซรามิกเคลือบแก้วให้กับรถนั่นเองนะคะแค่เราแบบว่าฉีดลงไปตัวนี้เนี่ยจะช่วยเขาเรียกว่าทั้งเคลือบสีรถป้องกันน้ำเกาะแล้วก็เคลือบเงาด้วยเรียกว่าพออินวันเลยจริงแล้วก็ตัวนี้เนี่ยผลิตจากสหรัฐอเมริกาอะ,ะไม่ทําร้ายสีรถมากกว่านั้นก,ก็ยังปกป้องรถเราได้ด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะวันนี้เราก็มาลองติดแค่ตัวไว้แล้วนะคะวิธีการใช้ก็ง่ายมากก็คือ เราก็แค่ฉีดลงไปเลยนะคะบริเวณผิวรถฉีดให้ทั่วๆไปได้เลยเสร็จป <Head book S 2> ุ๊บก็ใช้ผ้านะคะเช็ดเลยตัวนี้เนี่ยนอกจากจะช่วยเคลือบสีผิวของรถเราแล้วเนี่ยช่วงนี้ก็หน้าฝนนะหรือว่าบางทีแบบไม่ใช่หน้าฝนนะ่ะถนนมีน้ําขังมีอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบกระเด็นมาที่รถเราได้แต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัวเคลือบกันน้ําด้วยนะจะช่วยให้ น้ำเนี่ยเวลามันกระเด็นมาที่รถเราหรือฝนตกรถเราจะเหมือนเหมือนใบบัวเลยนะคะที่น้ํามันจะเป็นแบบว่าเม็ดเมดหลังจากที่เราใช้แล้วนะคะเราสังเกตเลยเนี่ยสองข้างสีรถอะ่ะต่างกันชัดเจนเลยฝั่งนี้มันมันสีมันจะไม่ไม่ชัดมันจะดูมีฝุ่นๆหน่อยแล้วก็ฝั่งเนี้ย เงาขึ้นมาชัดเจนมากนะคะเหมือนเคลือบฟิล์มเคลือบแก้วอ่ะขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งเลยจะเห็นชัดว่าสีด้านซ้ายเนี่ยมันจะมีทั้งฝุ่นๆุ่นแล้วก็ความเงาของรถเนี่ยต่างกันมากๆเลยข้างที่ใช้กับข้างที่ไม่ได้ใช้เนี่ยอย่างแรกคือความเงายิ่งสังเกตเห็นในกล้องเนี่ยจะยิ่งชัดมากเลยก็คือมันตรงเนี้ยเงาวับขึ้นมาเลยส่วนฝั่งที่ไม่ได้ใช้เนี่ยมันก็จะดูมีแบบฝุ่นๆุ่นเกาะอะไรอย่างนี้แล้วก็ยิ่งถ้าสังเกตใกล้ๆเนี่ยเราจะมองเห็นเหมือนเป็นชั้นนนนฟล์มมเเเเเคืือออออบขขึ้้้าาีีกกชังงยพ่่ปสรรถ สังเกตนะคะว่าสองข้างหลังจากที่เราลงน้ําไปแล้วเนี่ยฝั่งที่เราเคลือบแก้วด้วยผลิตภัณฑ์หองแครเนี่ยน้ำนะจะเป็นกตัวเป็นเม็ดๆแล้วเดี๋ยวมันก็จะไหลลงแต่ฝั่งที่เราไม่ได้เคลือบนะคะถ้าเราสังเกตเนี่ยน้ำก็จะแบบเปียกโคลแบบนี้เลยแล้วก็เดี๋ยวก็จะทิ้งคาบไว้เป็นคาบน้ําแต่เดี๋ยวตรงเนี้ยมันก็จะไหลลงลงมาแล้วก็ไม่มีทิ้งคาบน้ำเหมือนที่เรา แล้วเราไม่ได้เคลือบได้แค่สีรถนะคะเราสามารถเคลือบได้ทั้งกระจกรถเราเลยแล้วก็เอาผ้าแห้งเนาะแล้วเราก็เช็ดลงไปตรงนี้ใส่กิ้งมากๆเลยนะตรงนี้เห็นเห็นข้างในรถแบบชัดมากนี่คือความต่างของข้างที่เคลือบแก้วแล้วกับข้างที่ยังไม่ได้เคลือบนะกระจกเนี่ยความใสต่างกันมากแล้วก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเวลากระจกดนน้ำเนี่ยข้างที่ยังไม่ได้เคลือบ น้ำก็จะเป็นแบบนี้แต่ว่าข้างที่เคลือบแล้วนะคะน้ําก็จะไหลลงไม่เกาะอยู่ที่กระจกเราตัวผลิตภัณฑ์ของแคร์นะคะเราสามารถลงได้แบบเรียกว่ารอบคันเลยแล้วเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะว่าหลังจากที่กระจกของเราเนี <startups> ่ยเคลือบแก้วนะด้วยผลิตภัณฑ์ของแคร์แล้วเนี่ยเวลาที่โดนน้าเนี่ยเป็นยังไงสังเกตได้เลยเรื่องของความเงาแล้วก็ความใสของกระจกเราคะใสกว่าเวลาที่เราไม่ลงน้ํายาเคลือบเลยอ่ะหลังจากที่กระจกของเราเคลือบแก้วด้วยแคร์แล้วนะไม่ว่าจะโดนน้ําหนักแค่ไหนเนี่ย น้ำจะไหลลงทั้งหมดแล้วก็สําคัญเลยคือไม่ทิ้งคราไว้ที่กระจกเราโอเครวมถึงโคมหน้ารถของเรานะคะเราก็สามารถใช้ผลิตภัณฑ์เคลือบแก้วของแคลเนี่ยเคลือบได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าป้องกันช่วยป้องกันเรื่องของคราบเหลืองหรือว่าคราบต่างๆที่มันจะมาเกาะไปหน้ารถของเรานะคะก็จะเพิ่มความเงางามให้กับรถเราไปอีกหนะาถ้าเกิดว่าโคมหน้ารถเราเนี่ยใสยกิ้งเลยนะคะเราสามารถใช้ตัวนี้เคลือบแก้วได้ด้วยเช่นเดียวกัน ตัวเคลือบแก้วของแพรนะคะไม่ได้ใช้แค่ได้กับตัวรถหรือกระจกเท่านั้นยังใช้กับล้อแมกได้ด้วยนะคะเวลาที่รถเราขับไปเนี่ยเหล็กยังไม่ได้อยู่แล้วต้องเจอฝุ่นเจออะไรมากมายนะคะเดี๋ยวเรามาลองเคลือบแก้วลงดูกันเพราะว่าเวลาล้อรถเนี่ยขับรถไปน้ํากระเด็นหรือบางทีเราจอดอยู่เฉยๆนะคะสนุนัขมาฉี่ใส่กระไรอีกอย่างเนี้ยมันก็เป็นเรื่องท่าไม่ได้เนาะแต่ว่าถ้าใครเป็นคนแบบรักรถนี่จะเข้าใจเลยเราอยากจะให้ล้อเราเนี่ยมัน ล้อแม็กเงาเงาสวยๆอยู่ตลอดเนะีรถเราก็จนะเพิ่มเสน่ห์ให้รถเราแล้วก็สวยงามมากขึ้นนั่นเองความต่างนะของข้างที่เราลงตัวเคลือบแก้วของแครนะ์แล้วกับข้างที่เราไม่ได้เช็ดทำความสะอาดเลยนะความใหม่แล้วก็ความเงาของแม็กเราเนี่ยแตกต่างกันอย่างชัดเจนมากๆแลนะที่เราสาธิตกันไปเมื่อกี้นะ,ะก็คือตัวนี้นั่นเองนะคะสเปเร์เคลือบแก้วเซรามิกของแคร์ที่เราบอกว่าตัวเนี้ย เป็นสูตรเข้มข้นนะพลังคูณสองเลยเป็นผลิตภัณฑ์ที่นําเข้ามาจากสาหรัฐอเมริกาด้วยขวดเดียวเอาอยู่ทั้งเครือบทั้งสีลอ้อเคลือบกระจกเวลาที่โดนน้ําหรืออะไรนะคะเครือบไปถึงล้อมแหกสำหรับใครที่สนใจนะสามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายอินบิโก้ได้ทุกที่เลยนะคะ